สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้บัวบุษบงมีเมนูบ้านๆมาแนะนำกันค่ะทุกคน เป็นเมนูหัวปลีต้มยำใส่ปลากระป๋องค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะค่ะ มีแค่หัวปลี1หัวเนาะ เป็นหัวปลีจากกล้วยน้ำว้า แล้วก็กระท้อน1ลูกเนาะ แล้วก็พวกเครื่องต้มยำเนาะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ พริกหัวหอม อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าบัวบุษบงจะใส่ใบกะเพราลงไปด้วยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะ เราก็มาปอกเปลือกของกระท้อนก่อนนะคะ แล้วก็นำเกลือนะคะมาคลุกๆๆนะคะ เคลือบบริเวณผิวของเขาเพื่อที่ไม่ให้กระท้อนดำค่ะ แล้วก็มาจัดแจง ลอกเปลือกสีแดงของหัวปลีนะคะ จนกระทั่งไปถึงเปลือกที่เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็หั่นตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในน้ำเกลือผสมกับน้ำมะนาวค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้หัวปลีมีสีดำนั่นเองค่ะทุกคน ในระหว่างที่เราแช่หัวปลีนะคะ เราก็ไปเตรียมเครื่องต่างๆเลยนะคะ ตะไคร้ก็หั่นเป็นท่อนนะ หอมนะคะ หอมแดงก็หั่นไว้นะคะ ตามที่เราชอบเนาะ พริกขี้หนูหรือพริกอะไรก็ได้นะคะ ก็ทุบๆเนาะ หรือจะไม่ทุบก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ข่านะก็หั่นเป็นแว่นนะคะ แล้วก็เตรียม เด็ดใบกะเพราเตรียมไว้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ เตรียมไว้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไป ต้มน้ำค่ะ เมื่อน้ำเดือดเราก็นำพวกเครื่องต้มยำก็ได้แก่พริก หอมแดงนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ ลงไปต้มไว้เลยค่ะ พอเดือดอีกสักครู่เราก็นำหัวปลีค่ะ ที่เราแช่น้ำเกลือไว้เมื่อสักครู่เนาะ มาล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่หัวปลีลงไปเลยนะคะ แล้วก็นำกระท้อนนะคะ ที่เราเคลือบเกลือไว้เมื่อสักครู่เนาะ มาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นกระท้อนนะ ตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ต้มไปสักครู่นะคะ เมื่อหัวปลีของเราเนาะเปื่อยได้ที่แล้วเราก็จัดการปรุงรสเลยค่ะ เมื่อได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะต้มยำหัวปลีใส่ปลากระป๋องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะนี่ก็คือหน้าตาของเขาเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีกระท้อนหรือไม่ชอบกระท้อนนะไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะใส่น้ำมะขามเปียกแทนก็ได้นะคะหรือไม่มีอะไรเลยก็ใส่น้ำมะนาวแทนก็ได้ค่ะตอนที่เราจะทานเนาะก็บีบน้ำมะนาวลงไปก็จะเพิ่มรสชาติได้นะคะรสชาติของ ต้มยำถ้วยนี้นะคะก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆของกระท้อนค่ะแล้วก็หอมกลิ่นของเครื่องนะคะ เครื่องต้มยำเนาะแล้วก็หอมใบกะเพรามากๆเลยค่ะค่ะก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบเมนูบ้านๆเมนูนี้นะคะก็ลองไปทำทานกันดูนะคะหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะขอกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมานะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ